สวัสดีค่ะพบกับเป้เลดี้ผีแดงกับช่วงเรื่องเล่าข่าวแมนยูกันเป็นประจำทุกวันเหมือนเดิมเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะฟาบริซิโอ โรมาโน่ค่ะก็รายงานว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดกำลังดำเนินการเพื่อขยายสัญญากับอเลฮันโด กรานาโชการเจรจาเนี่ยจริงๆใช้เวลาดำเนินการมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วนะอ่ะก็ตอนนี้ได้ลงสนามไปโชว์ฟอร์มที่ดีด้วยก็ต้องรีบเก็บเอาไว้อิเล็กเทนฮากค่ะก็ได้พูดถึงกานาโชนะบอกว่าเขาเนี่ยสมควรได้รับโอกาสนี้หลังจากทำงานอย่างหนักเลยแต่ก็ยังมีช่องว่างอีกมากมายให้ต้องปรับปรุงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการป้องกันและ pressing แต่ถ้าหากคุณมองดูคุณจะเห็นว่าเขาเนี่ยสามารถเล่นในพื้นที่แคบๆได้ดีและเขาก็สามารถหาทางแก้ไขได้เขาเป็นผู้เลี้ยงจังหวะที่ดีจริงๆเขาสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ด้วยจังหวะการเลี้ยงบอลและนั่นคือสิ่งที่คุณต้องการสำหรับคู่ต่อสู้ที่เหนียวแน่นและกระทัดรัดเราต้องชนะเกมมันต้องใช้เวลามากจากนั้นคุณต้องบรรลุมาตรฐานสูงสุดนั่นคือสิ่งที่เราต้องสอนให้กับผู้เล่นทุกคนโดยเฉพาะเยาวชนมาคัส แรชฟอร์ดนะคะก็พูดถึงกานาโชเอาไว้ว่าเขาทำได้ดีมากเลยเขาแสดงออกและเล่นฟุตบอลในเชิงบวกผมพอใจมากเลยสำหรับเขาและหวังว่าหลังจากนี้เขาจะได้รับโอกาสในการลงเล่นได้มากขึ้น ดิเอโก ดาโลนะคะพูดถึงสถานการณ์ในสัญญาของเขานะดาโลบอกว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องก้าวหน้าร่วมกันมีฟุตบอลโลกที่กำลังจะมาถึงผมไม่คิดว่าตอนนี้เป็นเวลาที่จะต้องคิดเกี่ยวกับมันผมยินดีที่จะช่วยสโมสรนี้เล่นให้สโมสรนี้ ผมชอบที่จะเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้และผมคิดว่าผมแสดงให้ทุกคนเห็นแล้วทุกครั้งที่ผมก้าวเข้าสู่โอลด์แทฟฟอร์ดทุกครั้งที่ผมสวมตาสัญลักษณ์นี้นอกจากนี้ยังพูดถึงโรนัลโดด้วยนะคะบอกว่าเรามีความสุขมากที่โรนัลโดยังอยู่ในทีมเขาทำประตูได้ในเกมเมื่อวานนี้เขาทำแบบนั้นมา ยี่สิบ ปีแล้วทุกครั้งที่เขาอยู่ในสนามเราเป็นทีมที่ดีขึ้นเรามีความสุขที่เขาอยู่ที่นี่ดาโลยังพูดถึงอันโตนี่ด้วยนะคะกรณีที่เขาหมุนตัวคลึงบอลไปสองรอบอันโตนี่ต้องการสร้างความบันเทิงมันเป็นส่วนหนึ่งของเกมของเขาเรามีความสุขที่อันโตนี่อยู่กับเราเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเฟร็ดก็พูดถึงกรณีของอันโตนี่เหมือนกันบอกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันไม่เป็นที่รังเกียจของใครแน่นอนถ้ามันเป็นเกมรุกเราจะเข้าไปหาเขาในห้องแต่งตัวและพูดคุยแต่ก็ไม่เกรงใจใครมันเป็นเกมของเขาผมคิดว่าเขาเนี่ยต้องทำมันต่อไปตัวผมเองกับคาเซมิโร่เนี่ยไม่มีทักษะนั้นดังนั้นเราจึงทำไม่ได้ปล่อยให้แอนโทนีเนมาวีนี่ทำต่อผู้เล่นที่โจมตีเขาต้องทำอย่างนั้นผมคิดว่าผู้เล่นที่มีคุณภาพต้องแสดงให้เห็นในสนามมาที่เทนฮากอีกครั้งนะคะพูดถึงเกี่ยวกับกรณีของอันโตนี่เนี่ยเทนฮากก็บอกว่าเมื่อมันมีประโยชน์ผมไม่มีปัญหากับมันเมื่อคุณกำจัดคู่ต่อสู้ด้วยสิ่งนั้นในวงการฟุตบอลและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโรงละครแห่งความฝัน คุณต้องสร้างความบันเทิงให้กับสาธารณชน แต่เราต้องการชัยชนะและเกมคือเป้าหมาย หลังจากที่มีดราม่าแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเลยเกี่ยวกับที่อันโตนี่เนี่ยหมุนตัวสองรอบในสนาม เขาก็ได้โพสต์บนอินสตาแกรมเขานะคะ เราเป็นที่รู้จักในงานศิลปะของเรา และผมจะไม่หยุดทำในสิ่งที่เป็นเรา เนมานะก็ยังได้อัพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาด้วยนะ ใช้รูปอันโตนี่เนี่ยแหละ แล้วก็บอกว่าสู้ต่อไปไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จงกล้าหาญและมีความสุข ในมุมเอก็ทำได้นะ ไม่ได้ติดอะไรก็เป็นความโชว์ความบันเทิงเป็นการเหมือนแบบกวนตีนในสนามแหละ แต่ว่าเออก็ต้องดูด้วยว่ารูปเกมนะตอนนั้นเนี่ยมันสมควรทำหรือเปล่า เอมี Instagram Facebook TikTok YouTube Twitter ภายใต้ชื่อ เลดี้ ผีแดง ยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ วางลิงก์ทุกช่องทางให้แล้วใน description จิ้มลิงก์กันได้เลย หรือใครอยากพูดคุยกับเอก็แอดไลน์มาได้ค่ะที่ แอท เลดี้ เก้าเก้า ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ